สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่กำลังติดตามรับชมอยู่นะครับ วันนี้พามานำเสนอนะฮะ เจ้ากระบะเจ้าตลาด Isuzu D-Max All New Highlander นะครับ คันนี้เป็น All New Highlander นะฮะ เครื่อง 2.5 DDI ตัว Z นะครับผม คันนี้รถสวยเดิมนะฮะ รถสวยเดิมเดิมบางนางบดสีสันสวยงามนะครับ ตัวนี้เป็นขับ2นะครับเด้อพ่อแม่พี่น้อง คันนี้เป็นขับ2นะฮะ สีสันรอบคันสวยงาม Highlander นะครับ ยกสูงท้ายโรงงาน เครื่องเกียร์ช่วงล่างดี สีสันสวยงามภาษี68นะฮะ ภาษี68ภายในสวยนะครับผม นะ จะพาพ่อแม่พี่น้องมาดูภายในนะครับ ภายในเบาะหนังนะฮะไม่200,000กลางๆนะครับผม ภายในเบาะหนังด้านหลังเบาะหนังนะครับ ภายในสะอาดสะอ้านนะฮะ อุปกรณ์ยังคง ความสวยงามอยู่นะฮะหลังคาผ่าหลังโค้งหลังคา สะอาดสะอ้านนะครับผมนะพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ กำลังมองหารถกระบะเป็นค่าย Isuzu D-Max อยู่นะครับผมขอเสนอคันนี้เลยนะครับ นะฮะขอเสนอคันนี้เลยนะครับผมรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ เดินทางใกล้เดินทางไกลสบายนะครับผมขับ2นะครับรุ่นนี้เป็นขับ2นะครับคันนี้อันนี้ติดมานะฮะติดมาเฉยๆนะครับ คันนี้เป็นรุ่นขับ2 Highlander VGS ตัว Z นะครับผม เอกสารเล่มพร้อมโอนนะฮะเบิ้งรถได้อยู่ อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะครับ นะฮะ ภายในนะครับ นะฮะ ขายนะครับผม คันนี้นะ ขายเงินสด 299,000 บาทนะครับผม ขายเงินสด 299,000 บาทนะครับคันนี้จดทะเบียนปี 2013 นะฮะ จดทะเบียนปี 2013 นะครับผม พร้อมใส่งานเลยนะครับเอกสารเหลี่ยมพร้อมโอนนะครับเบื้องรถแต่อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะฮะ สนใจติดต่อสอบถามมาที่เบอร์โทรศัพท์ 084 058 6805 นะครับมีบริการจัดส่ง นะฮะมีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านนะครับซื้อเงินสดก็สามารถต่อรองราคาได้เล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับผมเงินสด299นะครับสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาทางเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะครับสำหรับมื้อนี้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนกับเจ้า Isuzu D-Max Highlander 2.5 DDI VGS Z นะครับผมสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ